ตามรอยธรรมในกระแสแห่งกาล ตอนที่ สามสิบสี่ ลัทธิคาโอได เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้อาตมาภาพจะขอนำพาทุกท่านเดินทางสู่ประเทศเวียดนาม พบกับลัทธิคาโอได ดวงตาแห่งสวรรค์ และการหลอมรวมทุกศาสดา เพื่อทำความเข้าใจในศาสนาแห่งการสังเคราะห์ ที่ประกาศว่า บัดนี้พระเจ้าได้ทรงเปิดเผยสัจธรรมเป็นครั้งสุดท้าย ผ่านการสื่อสารโดยตรงกับโลกวิญญาณ กระแสแห่งกาลได้นำพาเรามาสู่ปีคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก เป็นยุคสมัยที่เกิดขึ้นหลังการก่อตั้งลัทธิเทววิทยาไปประมาณ ห้าสิบ ปี อะไรคือเหตุปัจจัยที่ทำให้ลัทธิคาโอไดถือกำเนิดขึ้น คำตอบคือ มันคือผลผลิตของการผสมผสานทางวัฒนธรรม และการแสวงหาเอกลักษณ์ทางจิตวิญญาณ ภายใต้ลัทธิล่าอาณานิคม ชาวเวียดนามผู้ซึ่งมีรากฐานความเชื่อดั้งเดิม ที่ผสมผสานระหว่างเต๋า ขงจื้อ และพุทธศาสนามหายานอยู่แล้ว เมื่อต้องมาเผชิญหน้ากับศาสนาคริสต์ของฝรั่งเศส ก็ได้เกิดความพยายามที่จะสร้างศาสนาสากล ที่จะสามารถหลอมรวมทุกความเชื่อที่ดีงามให้เป็นหนึ่งเดียวกัน และเป็นศาสนาของชาวเวียดนามเอง เหตุปัจจัยที่เป็นจุดเริ่มต้นโดยตรง คือประสบการณ์ทางจิตวิญญาณของโงวันเจียว ข้าราชการชาวเวียดนาม ผู้ซึ่งได้รับการเปิดเผยทางจิตวิญญาณผ่านการเข้าทรง โดยท่านได้เห็นดวงตาซ้ายลอยเด่นอยู่เบื้องหน้า ซึ่งต่อมาได้กลายเป็นสัญลักษณ์สูงสุดของศาสนา นั่นคือดวงตาแห่งสวรรค์ ตัวแทนของพระคาโอได อันเป็นพระนามของพระผู้เป็นเจ้าสูงสุด ผู้ทรงสร้างและปกครองจักรวาล หัวใจของลัทธิคาโอได คือความเชื่อว่า ประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติแบ่งออกเป็นสามยุคแห่งการเปิดเผยธรรม และบัดนี้คือยุคที่สามและยุคสุดท้าย ที่พระเจ้าจะทรงสั่งสอนมนุษย์โดยตรง ผ่านการเข้าทรง เพื่อหลอมรวมทุกศาสนาให้เป็นหนึ่งเดียว ปลายทางสูงสุดของศาสนิกชนคาโอได คือการหลุดพ้นจากวงจรแห่งกรรมและการเวียนว่ายตายเกิด และนำพาดวงวิญญาณของตน ให้ได้กลับคืนสู่ความเป็นหนึ่งเดียวกับพระผู้เป็นเจ้าสูงสุด ยานพาหนะที่โดดเด่นที่สุด คือการสื่อสารกับโลกวิญญาณผ่านพิธีเข้าทรง เพื่อรับศาสตร์จากสภาแห่งสวงสวรรค์ ที่ประกอบไปด้วยศาสดาและบุคคลสำคัญจากทุกยุคทุกสมัย ตั้งแต่พระพุทธเจ้า พระเยซู ขงจื้อ ไปจนถึงนักบุญในยุคหลัง เช่น วิกตอร์อูโก และซุนยัตเซน เป็นการสร้างศาสนาที่มีชีวิต ที่ยังคงได้รับวิวรณ์ใหม่ๆอยู่เสมอ การอุบัติขึ้นของลัทธิคาโอได ได้กลายเป็นเหตุปัจจัยสำคัญที่สะท้อนถึงความพยายามของชนชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่จะสร้างสรรค์อัตลักษณ์ทางจิตวิญญาณของตนเองขึ้นมาใหม่ เพื่อตอบโต้กับอิทธิพลของวัฒนธรรมตะวันตก เป็นการเลือกและการผสมผสานสิ่งที่ดีที่สุดจากทุกความเชื่อ เพื่อสร้างเป็นระบบใหม่ที่เหมาะสมกับบริบทของตนเอง และได้เติบโตขึ้นจนกลายเป็นหนึ่งในศาสนาที่ใหญ่ที่สุดของประเทศเวียดนาม ในขณะที่การสื่อสารกับโลกวิญญาณ กำลังก่อกำเนิดเป็นศาสนาใหม่อย่างเป็นระบบในเวียดนาม ณ ดินแดนแอฟริกาและแคริบเบียน จิตวิญญาณของบรรพบุรุษ ก็ได้ถูกนำมาตีความใหม่ ภายใต้บริบทของการต่อสู้เพื่ออิสรภาพของคนผิวสี ในตอนต่อไป เราจะเดินทางสู่ประเทศเจไมกา ในช่วงเวลาเดียวกันนั้น เพื่อสำรวจการก่อกำเนิดของลัทธิรัสตาฟาเรียน เราจะไปค้นหาว่า อะไรคือเหตุปัจจัยที่ทำให้ชาวแอฟริกันพลัดถิ่น มองเห็นจักรพรรดิแห่งเอธิโอเปีย ในฐานะพระเมสสิยาผู้กลับชาติมาเกิด ณช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร